ไทยทีวีสีช่อง 3 ร่วมกับ บริษัทมีคุณอนันต์จำกัด เสนอ ทีเด็ดลูกหนี้
สนับสนุนโดย Hilux Revo Z Edition
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
และนี่คือรายการ
ทีเด็ด
ทีเด็ดลูกหนี้ พบหน้าพวกเราเมื่อไหร่หนี้คุณจะไม่มีอีกต่อไป
ทำไม ครับผม
เพราะว่าเราทำให้หนี้ของคุณกลายเป็นศูนย์
ไม่ต้องแวะไม่ต้องแวะแนะนำเลย
ฮะ เอารีบเหรอ
รีบ
ไปไหนอะ
กลับไปนอนดูเพดานกลับไปนอนดูเพดาน
เห็นนะ
นอนดูเพดาน
ใช่ใช่
อ๋อเหรอ
ใช่
วันนี้สวยวันนี้สวย
เออ
นี่ด้านหน้าขนาดนี้ด้านหลังด้านหลังด้านหลัง
ไม่ต้อง
สักรอบขอสักรอบหมุนสักรอบหนึ่งสองสาม
ไม่มีมีแต่ไม้
ไอ้ขอดูหน่อยขอดูหน่อย
ขอดูไม้หน่อยยี่ห้ออะไรอ่ะ
โสดก็โสดสวยก็สวย
บอกว่า เนี่ยบอกว่าอย่าแวะให้แนะนำเลย
นิดนึงนิดนึงก็หมุนนิดนึง
ดูดูดูด้านหลังด้านหลังมาผมมา
มันก็ต้องหมุนอีกมันก็ต้องหมุนอีก
อะไร อะไร
ข้างหลังสวยมาก
เป็นสายไขว้สีดำ
ไม่
นะฮะเป็นทาง local road
ครับผมสะพายแร่ง
นึกว่าสร้างโบสถ์สร้างวิหาร
นี่ อ๋อทำบุญทำบุญ
โอ้แต่เบอร์อย่างนี้ผมว่าได้หลายวัดเลยนะ
ได้บุญเยอะได้บุญเยอะ
สร้างโบสถ์สร้างวิหารได้
นะ
ทำบุญบุญบุญ
ทำบุญ
บุญเลยฮะ
บุญเคอเบอร์คุณนี่ไปจัดท่านแรกดีกว่าไปจัดท่านแรกดีกว่าครับผมนะฮะดีเจเช้าเช้า
บอกแล้วว่าอย่า
มาแล้ว
สุดยอดครับผม บุญเลยครับผม
บุญเคอ
เบอร์คุณ
ครับผม
เอ้ยตายแล้วตลกแห่งชาติตลกแห่งชาติ
นะฮะ
ชาติเลย
เห็นไหมบอกแล้วว่าอย่าแวะ
เป็นไงบุญเคอเบอร์คุณ
ตะกี้ 89ใช่ไหม89
89ครับผม
อ๋อ
ต่อครับพี่จิ๊กนวรัตน์
วิแม่เดินสับเลยเดินสับอุ้ยอะไรอ่ะเดินไขว้ขาเลย
ย้อนยุคย้อนยุค90
ก๊อกก๊อกก๊อกเปิดประตูเปิดออกดูว่าใครมาก็อยู่สบายแล้วนี่นาแล้วใครจะมาเปิดประตูหัวใจ มองอะไร คนอะไร มองไปทำไมยิ้มมา
เปล่าเปล่า
อ้าวจบเลย
พี่จิ๊กโอ้นี่ดีมาก
โอ๊ยซ้อมมา
เอาเหรอ
โอ้นี่เพลงใหม่นะ
1 เดือน
บุญเคอ เบอร์คุณ ครับผม
เพลงใหม่ด้วย
โอเคไหม
นี่คุย
กับใคร
นึกว่าแฟนคลับมองไปเห็นไฟ
พัดลมฮะคุย
กับไฟอีกแล้ว
แฟนไงแฟน
แบ่งให้คนข้างๆบ้างได้ไหมคะ
ก็เนี่ยเล่นเผื่อคนข้างๆ
เล่นเผื่อ
หันไปมองข้างมาทำไมมาทำไม
ถามมาทำไม
เป็นไงคะพี่นุ
ถามพี่นุเหรอ
เปล่าถามพี่แก้ม
ถามพี่แก้มขวัญชนกค่ะ โอ้โหโหโห
ยัง
พอยังฮะพอยังพอยังไม่ยัง
ขอบคุณนะคะ
พอแล้วนะพวกเราพอแล้วนะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณทุกท่าน
ต้องถามเจ้าภาพก่อนเขาชอบยัง
อ๋อ
เจ้าภาพโอเคแล้วเจ้าภาพ
มองอะไร
ทำไม
เป็นจักรจี้ซะด้วย
อ่ะคนสุดท้ายค่ะ
ครับผมวันนี้ฮะไม่มีอะไรฮะง่ายๆสวัสดีครับผมพิษณุนินกลัด ซน ก็คงเป็นริง แต่ถ้าน่ารักจริงๆอ่ะ ก็คงเป็นเรา ครับผม ซนก็คงเป็นลิง
เดี๋ยวนี้ต้องใส่เอฟเฟกต์หัวเราะ
น่ารักจริงๆก็คงเป็นเรา
ตลกอุปกรณ์แล้วตอนนี้
ตอนนี้ต้องใส่เอฟเฟกต์หัวเราะให้แล้วอ่ะ
สาวซื้อมาเอง
ง่ายๆสบายๆฮะ
จากท่านสุดท้ายค่ะคุณอาพิษณุนินกลาด
สวัสดีครับ ผมพิษณุนินกลัด ซนก็คงเป็นลิง น่ารักจริงๆก็คงเป็นเจิน น่ารักจริงๆก็คงเป็นเจิน
ไปไงเจิน เจินหันหลังเลยหันหลัง
หันหลัง
อันนี้ฉีกไม่พอฉีกก็ยังมีแบบมีสะพาย โอ้นี่
จริงๆแล้วถ้า perfect เลยนะ พี่นุบอกน่ารักจริงๆก็คงเป็นเจินเจินก็หัวเราะเสียงลิงใส่ตอบ น่ารักน่ารักลองดูลองดูลองดู
เรียกแล้ว
เนี่ยใส่เลยนี่เขาไม่กดให้เห็นไหม
เนี่ยหนึ่ง
สวย
5 4
เร็ว น่ารัก น่ารักเลย
เห็นไหมส่งไว้พี่แก้มยังหัวเราะไม่อยู่เลย
ผมว่าเราเข้าลูกลิงกันดีกว่า เอาลูกนี่
ผมลูกนี่แหละครับ
ลุงน้อยช่างรับเหมาก่อสร้างที่ผ่านอุปสรรคชีวิตมาอย่างโชคโชน
ผมก็เลยตัดสินใจแบบลูกผู้ชายว่าหนักให้หนักตายให้ตายมันก็เลยไม่รอด ศาลชั้นต้นก็เลยยกมาประหารชีวิตชั้นอุทธรณ์ก็ยกมาประหารอีก ผมก็ได้อธิษฐานว่าถ้าบุญมีก็ให้รอด
ทีเด็ดลูกหนี้ ลูกหนี้คนแรกวันนี้คุณน้อยจากนนทบุรี
สวัสดีค่ะ
ครับ
ตรงนี้เลยค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อะไร
อ๋อ
อะไรอ่ะ
ก็น้อยไงน้อยไง10ไม่เอาเอา1
น้อย
น้อยก็เอาหนึ่งไงพี่
10มันเยอะ
10ไม่เอาเยอะไปเอาน้อย
ครับครับ
ก็อยู่ดีๆชู
โอเคนะ
น้อย
โอเคนะ โอเค
เอาที่พี่สบายใจ
อย่างเงียบสิอย่างเงียบนะ ผู้ชายคนนี้
แล้วไงต่อเขาไม่ใช่ผู้หญิง
ชีวิตเนี่ย
อะไร
แข่งขัน
ฉิวเฉียดอะ
เฉียดความตาย
โอ้โหถูกเฉียดสุดยอดพี่แก้มเฉียดความตาย
แต่ครับ
ชีวิตพลิกผัน
รอดมาได้บุญวิทย์
โอ้ยเกือบถูกแล้วไงต่อแล้วแล้ว
ไง
ใช้ชีวิตด้วยความ
ซื่อตรง
ตั้งมั่น
อย่าเดาสิอย่าเดามันไม่ถูกหรอก
เมื่อมี
จุดหมาย
เมื่อมีหนี้
อย่าเดา
โอเคเคลียร์
ก็ต้องใช้ตามวันที่เรานัด
ถูกต้อง
แล้ว
อย่าบิดเบี้ยวอย่าผัดวันประกันพรุ่ง
แล้ว
อะไร
วันหนึ่ง
วันหนึ่ง
ติดหนี้อยู่
กว่าจะนึกได้
แต่
ใครมา
หาไม่เจอ
แต่ผันพลิกผันผันตัว
หา
ทางออกไม่เจอ
โอ้โห หาง่ายๆทำไม่ถูก
หาทางออก
หาทางออกไม่เจอ
90ทำไมเรานึกไม่ออกวะ
แล้วจะทำยังไง ไปดู
โอ้โห กินข้าว
เข้าเรื่อง
ลุงน้อยช่างรับเหมาก่อสร้างที่ผ่านอุปสรรคชีวิตมาอย่างโชคโชน แม้จะเคยท้อแต่ก็ไม่เคยยอมแพ้
สวัสดีครับผมนายอาจแพรสำริดชื่อเล่นชื่อน้อยอายุ 68 ปี มีอาชีพรับจ้างและก็รับเหมาต่อเติมทั่วไป ตอนเป็นเด็กอยู่ที่ตำบลท่าถ่านอำเภอพนมสารคามจังหวัดฉะเชิงเทรา จบป.4 ครับก็รับจ้างไถนามั่งเลี้ยงควายมั่งอะไรเงี้ยตอนเป็นเด็กๆพออายุ 17-18 ก็ไปอยู่ปั๊มน้ำมันปี 2 ปีแล้วกลับมาอาชีพรับจ้างส่งน้ำแข็ง แล้วพอโตขึ้นมาก็ มาเป็น กรรมกรที่เป็นทหารพรานก็ไปตามพวกเขาตอนอายุ 18 อีกประมาณหลายเดือนเหมือนกันมาบวชพฤษภาปี 20 แล้วก็ไปศึกเอาปลายปี 20 แล้วก็แต่งงาน
มาเจอภรรยาคนแรก
ผมไปเจอภรรยาคนแรกที่งานบวชเพื่อนแล้วก็มีลูกหนึ่งคน พอมีลูกหนึ่งคนอายุประมาณขวบกว่าๆผมก็มาโดนคดี
อยู่ดีๆก็โดนข้อหาพยายามฆ่า
เพราะเพื่อนไปทำมาผมก็ไม่รู้ เขาก็ได้ชวนไปเที่ยวดูหนังกันไหมก็ไปเพราะผมไม่มีรถเขาก็บอกเดี๋ยวไปดูหนังเดี๋ยวมาส่ง เสร็จแล้วเขาก็ให้นั่งดูอยู่นี่เดี๋ยวไปธุระแป๊บหนึ่ง ก็ตำรวจก็มา ล้อมข้างหลังพอดีแล้วก็มีโจทย์มาชี้ว่าคนเนี้ยไปร่วมกันทำร้ายเขาพยายามฆ่าเขา ก็เข้าไปอยู่ในโรงพักอยู่ประมาณ7 วันแล้วก็ส่งศาลแปดริ้วเขาก็บอกว่าถ้าสู้ถ้าแพ้หนักนะผมก็เลยตัดสินใจแบบลูกผู้ชายว่าหนักให้หนักตายให้ตายไหนๆผมไม่ได้ทำก็แล้วแต่บุญแต่กรรมผมก็บอกเขา ผมก็สู้เขาก็เอาทนายที่ศาลตั้งให้เขาก็ว่าไปตามเนื้อผ้า มันก็เลยไม่รอด ศาลชั้นต้นก็เลยยกมาประหารชีวิต เมื่อมันจะเป็นอย่างนี้โดยที่เราไม่ได้ทำเลยผมก็ได้อธิษฐานว่าถ้าบุญมีก็ให้รอดห่วงลูกอย่างเดียวเพราะลูกยังเล็กผมก็เลยไหนๆมันจะตายแล้วก็สู้อีก ก็เป็นศาลชั้นอุทธรณ์พอถึงศาลชั้นอุทธรณ์ก็ยกมาประหารอีกก็เลยมาสู้ฎีกาเขาก็ส่งมาไปบางขวางแล้วก็บดีกำนันเขาไปเยี่ยม แล้วก็บอกเดี๋ยวเขาจะลองไปหาลุงจุวิเชียรให้ว่าให้วิ่งเต้นให้ได้ไหม ก็ไม่ได้รู้เรื่องไม่ได้ติดต่อเลยเลยแล้วผมก็ไม่ได้ นั่นเขาก็มีใบหนังสือมาให้เซ็น พอมาเซ็นตอนเย็นปุ๊บเขาบอกว่าปล่อยตัวแล้วนะ หลักฐานไม่เพียงพอศาลฎีกายกฟ้องให้ปล่อยตัว
เจอภรรยาคนที่สอง
พอหลุดจากคดีมาก็มาใช้ชีวิตเป็นโสดอยู่ประมาณ 6-7 เดือนก็เห็นว่าลูกลำบาก ผมต้องไปทำงานแล้วไม่มีใครส่งลูกไปโรงเรียนเพราะระยะทางที่จากบ้านผมมาโรงเรียนประมาณ4 กิโลตัดสินใจ ต้องหาภรรยามาเป็นคนส่งลูกก็เจอภรรยาคนที่สอง เขามีอาชีพขายของตำล้าไอ้ตำงานฝั่งลูกนิมิตกับงานประจำปีทั่วไปอยู่ประมาณสัก5-6 ปีประมาณเนี้ย เขาก็เริ่ม เปลี่ยนก็เขาก็ไปคบกับผู้ชายคนใหม่ โกรธมากครับ ก็เลยตัดสินใจขายบ้านเลย ไม่ต้องอยู่กันแล้วผมว่าผมก็ไปอยู่ที่ประจินขับรถ10 ล้อแล้วผมก็ไม่เอาแล้วเพราะผมย้ายแม่ย้ายลูกไปหมดเลย
แล้วก็มาเจอภรรยาคนที่สามพร้อมอาชีพใหม่
เขามีอาชีพทำเป็นแม่บ้านอยู่โรงงานท็อปเขาก็เป็นม่ายเพราะแฟนเขาตายเขาก็มีลูกคนหนึ่งโตแล้วแล้วผมก็เลยมาอยู่นี่ผมก็มา ตั้งต้นก็ไม่รู้จักใครเลยก็จันค่อยๆรับจ้างตัดหญ้าอบต.มั่งอบต.ไทรใหญ่เนี่ย ทุกซอยทุก หมู่
เริ่มมีหนี้จากการลงทุนซื้อของและตามมาด้วยการถูกโกง
แฟนก็ไปกู้เงินมากู้เงินไอ้นายเขาที่ในโรงงานอ่ะมาซื้อเครื่องพอมีคนก็จ้างฉีดยาหญ้ามั่งฉีดยา ยอดมะพร้าวที่ด้วงกินมั่งอะไรเงี้ย ผมก็ให้แฟน ไปกู้เข้ามาอีกอันนี้ใช้เข้าไปแล้วมาซื้อเครื่องอีกตวง 1,900 แล้วก็จันมารู้จักคนมากขึ้นมากขึ้นก็เลยหันมาทำงานต่อเติมก็ทีนี้ก็เริ่มไปแต่มันบางครั้งขาดทุน อย่างสมมติว่าเขารับมา 50,000 เขาตัดมา 40,000 ให้เหลือผม 40,000 แต่ 40,000 เนี่ยงวดสุดท้ายเนี่ยเขาไม่จ่ายแล้วเขาไปเลย ผมเคยมีอยู่ช่วง จะฆ่าตัวตายกันทั้งแฟน แต่ผมมาคิดอีกที คนที่มือไม่ดีใครจะไปท้อ แล้วผมมือดีผมก็เลยไม่ท้อครับ
ถ้าคุณเป็นคนมีหนี้และอยากมาร่วมรายการกับเราส่งเรื่องราวการเป็นหนี้ของคุณมาที่ Facebook ทีเด็ดลูกหนี้กด33
ทีเด็ดลูกหนี้
เริ่มมีหนี้จากการลงทุนซื้อของและตามมาด้วยการถูกโกง
รู้จักคนมากขึ้นมากขึ้นก็เลยหันมาทำงานต่อเติมก็ทีนี้ก็เริ่มไปแต่มันบางครั้งขาดทุน อย่างสมมติว่าเขารับมา 50,000 เขาตัดมา 40,000ให้เหลือผม 40,000 แต่ 40,000 เนี่ยงวดสุดท้ายเนี่ยเขาไม่จ่ายแล้วเขาไปเลย ผมก็ได้แค่ 30,000 25,000 อะไรแค่นี้ ก็จำเป็นจะต้องไปกู้ออกมาให้ลูกน้องเพราะลูกน้องเขาไม่รู้อะไรกับผมเพราะเราพลาดไปแล้วไง เราก็คิดว่าเราจะได้กำไรไปกู้เข้ามาเนี่ยคือลงทุนซื้ออุปกรณ์ก่อสร้างมั่งอย่างพวกสว่านอะไรเงี้ยกับเอาไว้เป็นทุนให้ลูกน้องเบิกล่วงหน้าอะไรเงี้ยแต่แล้วงานเขาทิ้งเราเขาหนีเราก็จำเป็นจะต้องรับภาระ ก็เราก็เลยไม่มีไปคืนเขาเงินตัวนี้ที่เหลือนะ50,000 กว่าผมคิดไว้แล้ว ที่จะต้องได้ผมรับงานมาตั้ง150,000บอกก็แฟนว่ารอดแล้วเรา สรุปแล้วเขาหายไปเลย50,000เหลือ100,000ก็หมดแล้วค่าแรงเรียบร้อยหมดเลย คือจะต้องจ่ายกันอีกประมาณ70,000พอเสร็จปุ๊บเขาก็บอกเดี๋ยวเอาตังค์มาให้เอาบัญชีเลขบัญชีมาเดี๋ยวโอนให้ โทรไปก็บอกเดี๋ยวเดี๋ยวกำลังยุ่งอยู่เนี่ยประมาณ5 โมงเย็นเนี่ยเดี๋ยวโอน5 โมงโทรไปเขาก็บอกประมาณ2 ทุ่มพอโทร2 ทุ่มปั๊บ เขาบอกเดี๋ยวพรุ่งนี้ดีกว่าวันนี้ติด พอพรุ่งนี้มาทีนี้ฝากข้อความเลยหมด หลังจากนั้นมาโทรไม่ติดแล้ว งวดนั้นแหละไปเลย นี่ยังกู้มา40,000เนี่ย ผมยังกัดฟันเก็บใช้หนี้ก็ไปหมื่นแล้วตอนนี้ที่ผมหนักใจมากที่สุดคือตุลาเนี่ยเขาเกษียณแล้ว ถ้าเกษียณแล้วตอนนี้ปิกอัพคันเก่าผมก็ต้องขายโละทิ้งในราคา 20,000 กว่าบาท 30,000 เต็มที่แต่นี้ตอนนี้เขาก็รับภาระส่งรถแทนลูกอีก พอไปชื่อเขาลูกไม่ส่งเลย อีกเกือบ 70,000 นะ
ยอดหนี้ตอนนี้เท่าไหร่ครับ
ตอนนี้มันหนักๆเลยเต็มๆเลยอะที่ว่ากู้มาเหลือ 30,000 บาท เพราะผมแบ่งใช้เขาไปแล้ว 10,000 เพื่อให้เบาหน่อย เนี่ยที่ผมเดือดร้อนแล้วก็หนักใจที่เขียนไปหารายการนี้ให้ช่วย คือนี่ก็ดีครับ ผมเคยมีอยู่ช่วง จะฆ่าตัวตายกันทั้งแฟน แต่ผมมาคิดอีกที คนที่มือไม่ดีใครจะไปท้อ แล้วผมมือดีผมก็เลยไม่ท้อครับ
โอ้ นะฮะเป็นช่างนี่เอง
เป็นช่าง
เนาะ
นะข้างหลังนี่
ช่างรับเหมาเนี่ยชอบโดนโกงเนาะ ชอบโดนแบบหมายถึงว่ามันทั้งสองฝ่ายนะบางทีหนูไปจ้างนะหนูก็ต้องระแวงช่างเนอะว่าช่างจะหนีหรือเปล่าแล้วก็
แกเป็นรับต่อไง
บางทีช่างอันนี้ก็คือรับต่อก็ต้องเขาก็หนี
รับต่อใช่
ไอ้คนกลางอะเก็บไปหมด
ไปอีก
คนกลางเก็บไปหมดแล้ว
นั่นนะสิ
ใช่ไหม
ไงลูกค้าก็จ่ายเงินแล้ว
แย่จังเลยชอบเป็นแบบนี้อะเนาะ
น้ำตาจะไหลและคนที่เป็นช่างเนี่ย จะถ้าจบป .4 คือไม่ใช่บริษัทจะไปรับซองใหญ่ๆแสน 2 แสน 5 แสนรับไม่ได้ครับ ต้องมี
ระบบ
คนกลางมาอย่างเขารับมาสัก150,000เขาจะมาตัด130,000ทำได้ไหม ผมบอกขออีกหน่อยได้ไหมก็ถ้าได้ แต่งวดสุดท้ายระวังให้ดี อันนี้ไปแน่นอนครับ แต่ถ้างานไม่เสร็จเจ้าของเขาก็ว่าแต่ที่ผมไปถามเจ้าของเจ้าของก็บอกว่าจ่ายแล้วเรียบร้อยแต่เขาไม่มา
แล้วส่วนใหญ่ไอ้ผู้รับเหมาเนี่ยรู้จักก่อนไหม
ก็ไปตามพวกเขาแนะนำมา
อ๋อ
รอบแรกๆรอบแรกๆใจดี ก่อนล่วงหน้าก็มี แต่รอบหลังๆเริ่มอืดแล้วเริ่มเปลี่ยนวันแล้วเลื่อนวัน16เป็น
มีวิธีไหนไหมที่เธอทำให้เราไม่ถูกโกงมีวิธีไหนไหมคุณน้อย
ยากเนาะ
มันยากมากครับ ก็ถ้ามีอย่างเดียวคือรับตามชาวบ้านที่เรารู้จัก
ต้องรับตรงใช่ไหม
ใช่ อย่างงานบ้านต่อเติมหรือปลูกบ้านหลังหนึ่งไม่เกินค่าแรงไม่เกิน200,000อย่างเงี้ยได้
รับกับเจ้าของ
ใช่
เจ้าของงาน
แต่ถ้าเป็นบริษัทเป็นกูดังเป็นอะไรที่ให้เราไปต่อเติมทำกำแพงหรือ ทำอะไรเนี่ย ระวัง
งง
30% ที่จะเหลือ70โดนแน่นอน พวกผมตอนนี้โดนกันไป700,000
แปลกมากอันนี้คือเหมือนโดนโกง
โดนเขา
แต่ว่าก่อนหน้านี้ที่เล่าใน VTR หนักกว่านี้อีกที่โดนข้อหา
ใช่ครับ
ร่วมกันวางแผนฆ่าเหรอคะ
พยายามฆ่า
พยายามฆ่าอันนั้นหนักมากเลยมันเกิดขึ้นได้ยังไง
อันนั้นเริ่มต้นตอนไหนตอนมีภรรยายัง
มีแล้วครับมีลูกหนึ่งคน
เอาอย่างนั้นไปที่
ตอนนั้นเลย
ภรรยาคนแรกเหรอ
คนแรกเจอไง
คนแรกเหรอ
ตอนแรกเจอไปตอนนั้นผมอายุ18 2519
วัยรุ่น
ไปเจอที่งานบวชเพื่อนกันนักเรียนรุ่นเดียวกัน
เรื่องราวชีวิตกำลังเข้มข้นเลยนะครับแต่เวลาหมดลงเสียแล้วมาติดตามกันต่อในวันพรุ่งนี้ครับ
ตอนนั้นผมก็ยังจีบสาวไม่ค่อยเก่งแล้วผมก็หันมาชี้ผมแล้วอย่างผมเนี่ยโกงหรือพระเอกเขาบอกอยู่ในใจ
อย่างนี้ไม่ได้จีบสาวแล้วอย่างนี้สาวจีบ
ใช่ครับคบกันมาด้วยเขียนจดหมาย
โอ้เขียนจดหมาย
ใช่ครับ3 ปีนี่ผมจำได้เลยว่า105 ฉบับ
โอ้โห
จำได้ขนาดนั้น
ใช่
มีคนเก็บรายละเอียด
ครบ3 ปีคบกันมา
105 ฉบับ
ใช่ครับ ไปรอวันยิงเป้า120 วัน
โอ้
นักโทษที่อยู่ใน ห้อง300 กว่าคนเนี่ยประหารทั้งหมด แต่จะไม่รู้หรอกว่าคนไหนจะโดน
วันไหนยังไง
ถ้าบ่าย2 โมงขอชะลอเคาะกระได ไล่นักโทษขึ้น นั่นแหละ อีกสักประมาณ3 โมงจะมีพระเข้ามา ทีนี้จะรู้ล่ะ
คนไหน
พอประกาศชื่อปั๊บเนี่ยหามาจากก้นซอยเนี่ย
เป็นลม
ปัสสาวะไหลมาเลย